สวัสดีครับ ก็ได้มีเพื่อนๆนะครับ หลายคนนะฮะมือใหม่กับวงการ jigging ได้เข้ามาสอบถามผมนะครับว่านะเจครับ จะประกอบเหยื่อ jigging เนี่ยจะมีอะไรบ้างแล้วต้องใช้แบบไหนยังไงนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายแบบคร่าวๆให้เพื่อนๆฟังก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับผมก็นี่คือมีเหยื่อ jigging นะครับผม เหยื่อ jigging นะครับเหยื่อ jigging ที่เพื่อนๆชอบเลย ว่าจะเป็นแต่ละทรงแต่ละแบบก็แล้วแต่เพื่อนที่ชอบที่ถูกใจกันเลยนะครับ อันนี้นะเป็นขนาด 60 กรัม เป็นเหยื่อทรงไฮบริดนะครับ ขนาด 60 กรัมนะครับผม ก็จะประกอบไปด้วยสิ่งแรกเลยครับผมเริ่มจากตรงตูดตรงท้ายก่อนเลยนะครับผม ตัวเบ็ดนะฮะ3ทาง ตัวเบ็ด3ทางของผมเนี่ยผมก็จะใช้แบบขนาด 4x นะครับผมขนาด 4x นะครับตัวเบ็ดแล้วก็จะมีความทนต่อน้ำเกลือนะครับน้ำเค็มได้ดีนะฮะขนาด 4x จะมีความแข็งมากความแข็งเป็นพิเศษนะครับแล้วดูความเงานะฮะ ดูความเงาของเขานะครับนี่ฮะนี่ฮะประกอบสิ่งแรกเลยนี่คือนี่ฮะ นะฮะ แล้วก็ขนาด 60 กรัมเนี่ยจะต้องใช้ตัวเบ็ด3ทางขนาดเท่าไหร่ดีนะฮะ ผมก็จะใช้ขนาดเบอร์ 4 นะฮะนี่เลยนะฮะขนาดความแข็ง 4x นะครับผม เบอร์ 4 นะฮะส่วนตัวผมใช้แบบนี้นะฮะ และส่วนนะท่านไหนจะใช้กันแบบไหนก็ลองทักลอง inbox เข้ามาคุยดูกันนะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะฮะเบื้องต้นก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะนี่นะครับ นี่ส่วน split ring ครับ split ring ผมก็จะใช้เบอร์ 5.5 นะครับผมที่มีความแข็งหน่อยครับเป็นสแตนเลสนะครับผมนี่ครับ 5.5 นะฮะ ส่วนด้านบนนี้นะครับผมขยับขึ้นมาครับขยับขึ้นมานะฮะก็จะต้องผ่าน split ring เหมือนเดิมนะฮะ split ring ผ่าน split ring ครับ จากนั้นก็เป็นนี่เลยครับผม ตัวเบ็ด jig ฮะ ตัวเบ็ด jig ตัวเบ็ด jig นี่ก็จะมีขนาดนะครับผมขนาด ที่นักตกปลาเขาเรียกกันนะฮะศัพท์นักตกปลาเขาเรียกกันอย่างเป็นทางการเขาเรียกว่าขนาด 2O 2O 2 ทับ O นะครับผม 2O และส่วนสายตัวนี้นะฮะจะเป็นสาย Kevlar สาย Kevlar และด้านในจะต้องสอดสายสลิงด้วยนะมันจะมีเพื่อนๆเวลาซื้อนะเพื่อนๆก็ต้องดูให้ดีนะว่าจะมีแบบสอดสลิงกับแบบไม่สอดสลิงด้วยนะฮะแต่ส่วนตัวผมคิดว่าแพงกว่ากันนิดหน่อยผมแนะนำให้เป็นแบบสอดสลิงเลยดีกว่าเพราะเราไม่รู้หรอกว่าไอตัวที่จะมากินเบ็ดเราเนี่ย มันจะมีฟันไหมเราต้องการเพียงแค่โอ้ฉันตกมาแต่ส่วนใหญ่เจอ ผิดช็อต มาโอ้โห จะตกปลาหน้าดินแต่เจอไอ้สากเจออินทรีเข้าซะงั้นโอเคนี่ฮะจะต้องหนึ่งนะฮะนี่ฮะตัวนี้ครับก็เป็นชุดเบ็ด jig นะฮะ เบ็ด jig ขนาด 2O สอดไส้สลิงด้วยนะ และด้านบนครับตรงนี้ก็จะเป็นเบิ้ลด้วยนี่ครับสปิกลิงอีกครับสปิกลิงก็ขนาดเบอร์ 5 ลูกหมุนครับผมนี่เลยแล้วก็ตามด้วยลูกหมุนลูกหมุนผมใช้ขนาดเล็กหน่อยนะครับนะฮะลูกนะผมใช้ลูกหมุนผมจะอยู่ที่ เบอร์ 4นะฮะลูกหมุนผมใช้เบอร์ 4นะครับส่วนสายสลิงผมจะเป็นสลิงอ่อน ขนาด30 ปอนด์ นะฮะเห็นไหม ต่อมาเป็นชุดแบบนี้นี่เลย ความยาวมีเพื่อนๆถามอีกนะเจผมจะใช้สายสลิงความยาวสักเท่าไหร่ดี ส่วนตัวเป็นผมเนี่ย จากประสบการณ์ ผมใช้30 เซนหรือ1ฟุตนะให้ยาวไว้ก่อนครับยาวไว้ก่อนยาวไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าทิศทางของปลาเนี่ยมันไม่แน่เสมอไปว่าปลามันจะตามงับตูดหรือจะมาด้านข้างหรือจะมาด้านบนหรือ ไปเจอปลาฝูงเช่นไอ้สากฝูงอินทรีฝูงมันไม่มาตัวเดียวเลยครับจะมาโอ้โหมันลุมแย่งกันกัดเหยื่อ ให้ยาวไว้ก่อนครับผม บางคนใช้สั้นๆก็แล้วแต่นะฮะแต่ส่วนตัวผมใช้ยาวๆ เมื่อประกอบเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ประกอบแบบนี้ ตัวเบ็ดต้องกางอย่างนี้ออกนะฮะ ต้องกางออกอย่างนี้ถ้างานสโลว์ ก็จะหุบเข้าเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังอีกนะครับว่าจะต้องใช้ยังไงแบบไหนอีกทีและนี่คือการประกอบชุดเหยื่อจิ๊กกิ้งแบบคร่าวๆก่อนครับ ถ้าถูกใจฝากกดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ สั่งซื้อได้เลยสั่งซื้อได้เลยในตะกร้าสีเหลืองนี้ไม่ต้องประกอบ